สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้กิจวัตรดีมีคำชม นักเรียนคนไหนสามารถปฏิบัติกิจกรรมที่คุณครูโชติจะสอนต่อไปนี้ได้ครบทุกกิจกรรมและสามารถทำได้ด้วยตัวนักเรียนเอง คุณครูโชติมีคำชมมาให้นะครับ และมีเสียงปรบมือ ดังๆมาให้ด้วย ไปเรียนกันเลย สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับคุณครูโชติอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับ สัปดาห์นี้มีชื่อว่ากิจวัตรดีมีคำชมนะครับ ก่อนอื่นเลย คุณครูขอถามนักเรียนทุกคนก่อนนะครับว่า ตื่นเช้ามาเนี่ย เราทำอะไรกันบ้างอ่ากิจวัตรที่เราทำกันตอนอยู่บ้านเนี่ยก่อนที่จะมาโรงเรียนนะครับ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกบ้านเนี่ย นักเรียนทำอะไรกันบ้าง ไหนลองตอบคุณครูโชติสิครับว่าทำอะไรกันบ้าง โชติจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ปรบมือให้กับทุกคนนะครับ เก่งมากเลย สำหรับคนที่ตอบได้นะครับว่าใคร ตื่นนอนมาแล้วต้องทำอะไรบ้าง กิจวัตรที่เราต้องทำในทุกๆวันนะครับ คุณครูโชติขอปรบมือให้กับทุกคนที่ตอบได้นะครับ อ้าว ไหนลองมาพูดตามคุณครูโชติสิว่า สิ่งที่เราทำหลังตื่นนอนและก่อนมาโรงเรียน เป็นไปตามที่คุณครูโชติบอกหรือเปล่านะครับ ตื่นนอนเลยอันดับแรกที่เราต้องทำคืออะไรครับ การเก็บของเข้าที่นั่นก็คือการเก็บที่นอน เก็บที่นอนนะครับ สอง เมื่อเราเก็บที่นอนเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ล้างหน้าและแปรงฟันนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันนั่นเองนะครับ เมื่อเราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ อันดับที่สาม ทำอะไรเอ่ย รับประทานอาหาร รับประทานอาหาร นะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว อันดับที่สี่ เราก็ควรจะต้อง แต่งตัว นะครับ แต่งตัว แต่งตัวไปไหนอ่ะ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็แต่งตัวมาโรงเรียน ถ้าเป็นวันธรรมดาก็แต่งตัวอยู่บ้าน หรือแต่งตัวออกไปเที่ยวกับ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน สี่ อย่าง สี่ แบบ เป็นยังไงบ้างครับ ใครที่ตื่นนอนมาแล้วทำตามอย่างที่คุณครูโชติบอกบ้างครับ ยกมือขึ้น อ่าเก่งมากปรบมือปรบมือ ใครที่ทำตามสี่อย่างนี้ไหนลองทบทวนตามคุณครูสิครับหนึ่งเก็บที่นอน สอง ล้างหน้าแปรงฟัน สาม รับประทานอาหารและสี่ แต่งตัวมาโรงเรียนนะครับใครที่ทำสี่อย่างนี้ หลังจากที่เราตื่นนอนแล้ว และปฏิบัติด้วยตัวเองด้วยนะครับใครที่ทำได้แสดงว่าคนนั้นเก่งมากๆเลย อ่ะทีนี้ ลองตอบคุณครูโชติสิว่ารูปภาพต่อไปนี้กิจกรรมต่อไปนี้คืออะไร กิจกรรมที่หนึ่ง คืออะไรครับสอง ทำอะไรเอ่ย สาม สี่ คืออะไรเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างครับนี่คือกิจวัตรประจำวันที่สำคัญที่นักเรียนทุกคนต้องทำนะครับฝึกปฏิบัติให้ชินนะครับอย่างแรกคืออะไร การเก็บที่นอนเข้าที่อย่างที่สอง การ ล้างหน้าและ แปรงฟันนะครับอย่างที่สามคืออะไรครับ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารนะครับอย่างที่สี่แต่ง ตัวแต่งตัวไปไหน ไป โรงเรียนนั่นเองนะครับกิจวัตรทั้งสี่อย่างนี้นะครับเป็นสี่อย่างสำคัญเลยที่นักเรียนทุกคนต้องทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ปกครองพยายามให้น้องได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับทั้งสี่กิจกรรมคอยให้คำแนะนำน้องๆอยู่ข้างๆนะครับเอาละครับสัปดาห์ที่สิบสามกิจวัตรดีมีคำชม เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ที่สิบสี่นะครับอย่าลืมทำใบงานในหน่วยที่ สิบสามนะครับที่คุณครูให้ไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ